มาแล้วครับผม ปลาก็บ่ค่อยกินปานใดครับผม ล็อกนี่แสดง ปีก่อนวู้นมาเอากัน โอ้ ได้หลายครับ 40 ได้ไป 3-4 โลอยู่ครับผม โอ้ หลังนี้จังไดครับ ทรงคือครับ หลังนี้ครับผม พันกอหญ้าครับ มีมุดเสียกตึงครับ โอ้ หลังพุ้นก็เอาครับผม สองหลังคู่ครับ สองหลังคู่ครับพี่น้อง จวบ จวบ เป็นไงครับพี่น้อง นี่เอาครับ หลังนี้ก็เอา ตัวนี้ก่อนครับผม โอ้โห ลำของใหญ่แล้วครับผม ลำของใหญ่แล้ว ลำของใหญ่แล้ว ลำของใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เอา ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พรานสันครับผม สรรหากินแบบบ้านๆ ครับ บรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม พามายามเบ็ดครับเช้านี้ครับผม เมืองนี่ครับ <laughs> หลักตัวเลขครับ บ้านบิก็ยังอยู่บ้านนอกนี่แหละครับผม นี่เดี๋ยวไม้ก็พูดนะครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับผม ตรงไฮ่ตรงนาครับ ไป เดี๋ยวตามไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมีผลงานบ่นะครับเนาะ เดินทางมาฮอดหมายแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีผลงานบ่นะครับเนาะ เช้านี้ครับ คือวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนมาใส่นะครับ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นครับ วานนี่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ 120 ครับมื้อนี้ครับ เบ็ดครับ เดี๋ยวไปลุ้นล็อกแรกครับ มาหมายเก่าหมายเดิมรอบที่สามครับ เมื่อคืนมายามอยู่ครับ แต่ฝนมันก็ลงอยู่เมื่อคืนก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง ขอโทษขออภัย FC ทุกๆ ท่านนำเด้อครับเด้อ มา พาไปยามครับ เจ้าเบา แต่ก็ยังบ่เอานะครับ เงียบอยู่ครับผม มาลุ้นกัน สิมีปลาบ่ล็อกนี่ โอ้ เป็นในป่า <laughs> ยังไงนี่ครับ ใส่โล่งๆ ครับ น้ำครับ ลมก็พัดโยก วานฝนตกเบิดมื้อเว็น ตาบ่ได้หรอกเนี่ย ว่าเป็นตามีป่าเลยยังไงครับพี่น้อง ทรงเงียบ บรรยากาศก็ครึ้มดีคือหยังครับมื้อนี้ ท้องฟ้าก็เป็นน้ำ ใส่สิเอาอีกอยู่ครับเบิ่งแล้ว อยู่บ่ บ่อยู่ครับ โอ้หลังนี้ก็หลูดครับ กินอยู่ หลูดหลูด โอ้ตรงไหนนี่ครับ อยู่ว่าหลังนี่ครับผม อยู่บ่อยู่ครับ เอา ยังครับยัง ปลาหรือกบครับพี่น้อง เอาปลาครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว อยู่แล้วครับ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะครับเนาะ <laughs> พ่อป่า กินนู่นเนี่ยอยากหลูดเบ็ดบ่ค่อยคมมันไหนแล้วครับผม เบ็ดไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ เบ็ดหลายปีแล้วครับ เบ็ดเฮาคุณภาพมันเสื่อมมันก็ ปลากินนี่บ่ค่อยอยู่ครับ อยากหลุดนี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกครับ ขึ้นได้ไป3ครับล็อกนี่ครับ40กว่าหลัง <laughs> 3ตัว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ ตัวแรก มาแล้ว ตัวที่สองยังไงครับ โอ้ยังครับพี่น้องยังนะครับ สูงคือครับหลังต่อไปนี่ครับผม โอ้ พุ่งลงอยู่นี่ครับผม เอาครับ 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 อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ <laughs> ตัวที่สองครับผม สองตัวที่สอง อากาศฝนก็เริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วครับผม เบ็ดก็ยังยามมันแล้วครับเอาจังไหนครับหลังนี้ครับผม หลังนี้กินครับผม หลังนี้กินครับผม อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ เอาอยู่ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ อยู่ครับ หลังนี้อยู่ครับ อยู่ครับพี่น้อง ปลาคอรุ่นๆครับ คอเป็นไง คอปอก ปลาคอรุ่นๆ มาแล้ว ครับผม ปลาก็บ่ค่อยกินปานใดครับผม ล็อกนี่แสดง ปีก่อนพู้นมาเอากัน โอ้ ได้หลายครับ 40 ได้ไป 3-4 โลอยู่ครับผม โอ้ หลังนี้จังไดครับ ทรงคือครับ หลังนี้ครับผม พันกอหญ้าครับ มีมุดเสียกตึงครับ โอ้ หลังพุ้นก็เอาครับผม สองหลังคู่ครับ สองหลังคู่ครับพี่น้อง จวบ จวบ เป็นไงครับพี่น้อง นี่เอาครับ หลังนี้ก็เอา ตัวนี้ก่อนครับผม โอ้โห นี่ ก่อน สองหลังคู่ พอรุ่นงามๆ อยู่ครับ อ้วนอยู่ ติดต่อเลยครับ นี่ก็ใส่กับวันนี้กันนะครับผม นี่ โอเคอยู่ครับผม กำลังงามครับ โอ้โห เอาแล้ว หมานอีกแล้ว หมานนี่ก็พอได้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นหมายนู่นแล้วครับผม อู้ ล็อกทั้งปลาเขา ล็อกทั้งหมดครับ มา เดี๋ยวยังไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน หมายสองเลยครับผม ว่าจะได้ผลงานบ่ครับ ล็อกทั้งฝั่งนาเขาครับ อันนี้ครับ เขาอันเจ้าก็เกี่ยวไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นซังเขาครับ ลูกเขาครับ อย่างแวบๆ ครับ บินปุ๊บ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 ครับ ได้หยังน้อนี่ โอ้ย กินนกอีกแล้วบ่ ยังไง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ เล่นนกอีกแล้วครับผม เบ็ดผมก็ได้ ปลาบ่กิน กินนกครับ <laughs> ธรรมดาบ่ครับ เบ็ด ให้กินปลา บ่ให้กินนก หมานนกอีกอะ ปลาบ่หมาน หมานนกครับ ทรงคือสิเงียบแต่ครับพี่น้องมื้อนี้ รอบที่สามแล้วครับนี่ มาล็อกนี่ เอ้า หลังนี้ยังไงนี่ครับ <laughs> ตายคอรอครับ ถืกปลา โอ้ นี่ ถืกปลาใหญ่กัดครับผม ห้อยแขวนี่ครับ ปลาใหญ่ยังไม่กินปลาน้อยครับ ไม้นี่สิได้จักโตครับ ห้อยดินครับผม ฟองฟอดเลย แต่บ่อยู่ครับ <laughs> เป็นตาอยู่บ่นี้ บ่อยู่ครับผม น้ำมันก็ขึ้นไวครับฝนตก ฝนตก วานตกบนมือเว้นมือนี่ก็เริ่มมาอีกแล้ว เงียบครับ ล็อกนี้บ่ได้จักโตครับผม งานบ่ออกเลย เดี๋ยวมาลุ้นไม้นี้กันครับ ว่าไม้นี้จะมีผลงานหรือเปล่า เหลืออีกคันสุดท้ายครับ คันพุ่นครับผม นี่คันรองครับ นี่กินครับ แต่บ่อยู่ครับ เบ็ดจากเก่า เอาหลังนี้หมอบครับผม หมอบครับ น้ำทรงขุ่นๆ ครับ โอ้ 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 อยู่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ลำของใหญ่แล้วครับผม ลำของใหญ่แล้ว ลำของใหญ่แล้ว ลำของใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เอา ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง จังใดกันครับ มื้อนี้ครับผม ผลงานก็ยังบ่ประทับใจปานใดครับ จังใดครับหลังนี้ ติดอีหยังนี่ครับหลังนี้ ติดอีหยังนี่ ติดอีหยังนี่พี่น้อง หัวซักหัวคว่ำไปครับ ใหญ่ปานใดตัวนี้ มุด ปลาหรืองู เนี่ยเกียดนี่อันตรายเลยเด้ โอ้ ปลาน้อย ใหญ่บ่กิน กินปลาค่อน้อย โอ้ย ลุ้นกันหมายสุดท้ายครับ ล็อกสุดท้ายแล้ว ได้บ่ได้ <coughs> ฝนก็เริ่มลงนี่แหละครับ ปลายฝนต้นหนาวครับผม ใส่เบ็ดกับช่วงนี้เงียเขียดก็ กินอยู่ครับผม ถือว่าใส่ได้อยู่ แต่อีกหน่อยก็ใส่บ่ได้แล้วครับผม เพราะว่าถ้าหนาวนี่ เขียดจะ ใส่งานไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าถ้าหนาวแล้วปลามันเขียดมันจะไม่ค่อยดิ้นเนาะครับเนาะ หน้าหนาวก็จะเป็นแมงกะช้อนเงียร้อยเงียจมก็ใส่ได้อยู่ครับผม เงียจมนี่ก็ใส่ได้เป็นบางโตเนาะครับเนาะ นี่ก็ใส่เลี้ยงกันใส่ลายนี่แหละครับ มีบ่มีก็ยังไม่รู้ <laughs> เป็นแต่เอาอยู่เด้แต่ว่า เบิ่งทรงแล้วก็ ทรงสิเงียบ ว่าเป็นตาได้กินปลาหลอกทั้งนี้ ก็ น้ำมันขึ้นมาดันมาแต่ปลามันบ่เข้าบ่ขึ้นมันตาม เนี่ยติดนกอีกแล้วครับเนี่ย ได้นกอีกแล้ว หมานคักนก นี่ นะ นกตัวที่สอง ปลาบ่เอาเอาแต่นก ตัวหนึ่ง สาม โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง กินเป็นนกแล้วครับมื้อนี้ครับผม ปลาบ่ได้แล้วครับผมเบิ่งแล้ว ได้แต่นกครับล็อกนี่ เบิดแล้วครับผม บ่เอาครับ เงียบ ปลาตำลักน่าจะดีครับผมก็คิดว่านะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันขึ้นมามันดันฝนตก เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วน้ำถึงนี่มันก็บ่มีน้ำครับน้ำบ่เข้า ให้นี่ เพราะน้ำมาอยู่คันนี่ครับปลาน่าจะดันขึ้นมาตามมาแต่ฝนแล้วครับนะฝนก็ตกแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานโดยรวมคืนนี้ครับของมื้อนี้ครับผม ว่าได้หลายปานใดครับ